และเดี๋ยวมาดูวิธีการตัดหญ้าที่อยู่ขอบหัวคันนานะครับ ว่าจะตัดแบบไหนตัดยังไงนะครับ โอเค มาดูกันเลยครับ อ่านี่ก็เป็นอีกหนึ่งเทคนิคอีกวิธีการตัดหญ้านะครับ ว่าเราจะตัดหญ้าที่อยู่บนขอบหัวคันนาตรงนี้นะครับ ให้เอาหญ้าขึ้นมากองอย่างนี้นะครับ เราก็จะต้องเดินทางด้านนี้นะครับ เพื่อที่เราจะกวาดหญ้าขึ้นมานะครับ เห็นไหมครับพอตัดแล้วกวาดหญ้าขึ้นมาหญ้าเขาจะมากองตรงนี้ แต่ถ้าเกิดเราตัดแล้วเหวี่ยงลงไปตรงนี้หญ้ามันก็จะลงไปอยู่ในนาของเรานะครับ อันนี้ก็คือเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับข้อมูลในเรื่องของการตัดหญ้าบนหัวคันนานะครับ วันนี้ผมอมรศักดิ์ก็มีข้อมูลในเรื่องของการตัดหญ้ามาประมาณนี้ ท่านใดที่มีข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องการตัดหญ้าดีๆอย่างนี้ มาแบ่งปันกันได้นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ